โรงเรียนบ้านเจริญผลขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม โรงเรียนบ้านเจริญผลก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบ คน ภายใต้การบริหารงานของนายมนัส อาจสูงเนิน ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสอง คน โรงเรียนบ้านเจริญผลได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาบูรณาการตามแนวทางสถานศึกษาพอเพียง และโรงเรียนดีประจำตำบล พร้อมทั้งวางแผนการดำเนินงานเพื่อให้เกิดความยั่งยืนดังนี้ ด้านปัจจัย ผู้บริหารมีคุณภาพ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีภาวะผู้นำ มีทักษะการบริหารงาน สามารถใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ ครูมีคุณภาพ มีความมุ่งมั่น ศรัทธาในวิชาชีพ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความรักและเมตตาต่อศิษย์ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนการสอน พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง คณะกรรมการสถานศึกษามีส่วนร่วมในการพัฒนาและการจัดการศึกษา โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง เหมาะสม และนำไปใช้ได้อย่างเป็นระบบ มีการบริหารงบประมาณอย่างมีคุณภาพ ระดมทรัพยากรเพื่อดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำกับและติดตามอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ บริบทของโรงเรียนสะอาด ปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้งานอาชีพที่สอดคล้องกับวิถีชุมชน มีสนามกีฬา สนามเด็กเล่น สถานที่พักผ่อน สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย อาคารเรียนห้องเรียน เพียงพอกับนักเรียน มีโรงอาหารและห้องสุขาที่สะอาดน่าใช้ ด้านกระบวนการ โรงเรียนบ้านเจริญผล มีการประชุมชี้แจง ทำความเข้าใจแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มอบหมายงานการดำเนินงานตามแบบแผน มีการกำกับติดตามผลการดำเนินงาน นำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการ พัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการจัดการศึกษาครอบคลุมเด็กทุกกลุ่ม มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดกิจกรรม โครงการที่เหมาะสมกับเด็กนักเรียนทุกกลุ่ม พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นงานอาชีพ สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน จัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดการเรียนรู้ที่เน้นการอ่าน เขียน คิด คำนวณ ส่งเสริมกิจกรรมด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ เทคโนโลยี และการใช้คอมพิวเตอร์พื้นฐานให้เหมาะสมกับระดับของผู้เรียน พัฒนากระบวนการวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด สร้างเครื่องมือที่ใช้วิธีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย จัดทำเอกสารการประเมินผลตามหลักสูตร การใช้กระบวนการวิจัยเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ วิเคราะห์สภาพปัญหาปัจจุบัน และพัฒนานวัตกรรมเพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีกระบวนการนิเทศภายในที่มีประสิทธิภาพและเป็นระบบ มีการวางแผนจัดกิจกรรมอย่างมีคุณภาพ เพื่อเสริมสร้างค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการให้แก่นักเรียน ด้านผลผลิต ปัจจุบันมีนักเรียนเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนมีสนามเด็กเล่น อาคารเรียน ห้องเรียน อาคารประกอบ ห้องปฏิบัติการต่างๆ แหล่งเรียนรู้ และสถานที่พักผ่อนที่สะอาด ร่มรื่น เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชน ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา โรงเรียนมีผลงานเป็นที่ยอมรับ ผู้เรียนใช้ความรู้ ทักษะสร้างงาน สร้างอาชีพ เกิดเป็นรายได้เสริมระหว่างเรียน โรงเรียนมีเอกลักษณ์หนึ่งโรงเรียน หนึ่งอาชีพ หนึ่งผลิตภัณฑ์ มีคุณลักษณะตามค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ คิดคำนวณได้ ผลการประเมินระดับชาติ เอ็น ที และผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศทุกปี นักเรียนโรงเรียนบ้านเจริญผล มีสุขภาวะด้านร่างกาย จิตใจ และมีสุนทรียภาพที่ดี ปลอดจากอบายมุขและสารเสพติด มีสมรรถภาพทางร่างกายผ่านเกณฑ์มาตรฐาน โรงเรียนบ้านเจริญผล มุ่งสร้างบุคคลเป็นคนดี มีความรู้ ความสามารถ เต็มตามศักยภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม ความภาคภูมิใจในความเป็นไทย มีความสามัคคี ก้าวทันเทคโนโลยี และดำรงตนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข